ทำไมค่ายเกมถึงยอมทุ่มทุนมหาศาลเพื่อหยิบเกมเก่ากลับมาทำใหม่ และนี่คือ The Feature
ASRock เมนบอร์ดและการ์ดจอเพื่อเกมเมอร์และ overclocker
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เล่นเกม Podcast เราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ เบื้องหลังความเป็นมา รวมไปถึงเก็บตกสีสันสิ่งที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ผมมี product ดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ ASRock The Gaming Spirit Mainboard ASRock แซด หกเก้าศูนย์ Taichi ที่สุดแห่งเมนบอร์ดชิปเซ็ต แซด หกเก้าศูนย์ จาก ASRock ครบจบภายในตัวเดียว ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ ไฟ อาร์ จี บี รวมไปถึง Feature จัดเต็ม ทั้งชุดภาคจ่ายไฟขนาด ยี่สิบ เฟส เพื่อรองรับการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพสูงสุดของโปรเซสเซอร์ Intel Core Generation ที่ สิบสอง พร้อมกับแรม ดี ดี อาร์ ห้า หกพันสี่ร้อย โอ สี่ เมกะเฮิรตซ์ ช่องเสียบการ์ดจอแบบ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ สล็อตติดตั้ง เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู แบบมาตรฐาน พี ซี ไอ อี Gen สี่ คูณ สี่ พร้อมพอร์ตเชื่อมต่อ Thunderbolt สี่ และขาค้ำการ์ดจอ ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ หลายคนคงสังเกตได้ว่าค่ายเกมหลายๆเจ้า เริ่มจะหันมาหยิบเกมเก่าที่เคยโด่งดังในอดีตนำมาทำการ Remaster ใหม่กับ Remake มาวางขายใหม่ในยุค Next Gen อย่างเช่น Resident Evil สองถึงสาม Remake หรือ Final Fantasy เจ็ด Remake รวมทั้งเกมล่าสุดที่เพิ่งมีข่าวไปไม่นาน อย่าง Max Payne สอง ภาคแรกที่จะได้ Remedy ผู้พัฒนาเกมต้นฉบับมารับหน้าที่ในการพัฒนา แต่คำถามที่อาจจะคาใจใครหลายต่อหลายคนอยู่ก็คือทำไมค่ายเกมบางเจ้า ถึงยอมทุ่มทุนก้อนโตเพื่อเอาเกมเก่ามาทำใหม่ แทนที่จะเอางบก้อนนี้ไปพัฒนาเป็นอีกแฟรนไชส์หรือการนำชื่อเกมเหล่านี้กลับมาหากินมันเป็นไอเดียที่ดีจริงๆหรืออะไรคือ Remaster และ Remake ก่อนที่จะไปดูว่าทำไมค่ายเกมถึงยอมลงทุนปลุกผีเกมเก่ามาขาย เรามาดูความหมายของคำว่า Remake หรือว่า Remaster ที่ได้ยินบ่อยมากๆในวงการเกมช่วงหลังๆนี้กันก่อนดีกว่าครับ Remaster คือการนำตัวเกมเก่ากลับมาปรับปรุงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิก ระบบการควบคุม และการปรับคุณภาพอีกเล็กน้อย โดยที่จะยังคง gameplay และโครงเรื่องต้นฉบับไว้เหมือนเดิมเกือบทั้งหมด เพื่อให้สามารถเล่นได้ในระบบปัจจุบัน ในบางครั้งอาจจะมีการเพิ่ม Feature เข้าไปอีกนิดหน่อย อย่างเช่น Resident Evil เอช ดี Remaster ของปี สอง พันสิบห้า ที่เป็นการเอาตัวเกมเวอร์ชันรีเมคจาก GameCube ปี สองพันสอง มาปรับกราฟิกใหม่ให้คมชัดมากขึ้น และเพิ่ม frame rate ให้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น ส่วนรีเมคครับจะเป็นการพัฒนาใหม่ไปเลย โดยหยิบเอาโครงเรื่องตัวละคร และทีมของตัวต้นฉบับมาเป็นพื้นฐาน นำระบบและ gameplay มาพัฒนาใหม่ รวมทั้งการออกแบบตัวละครและ interface ต่างๆที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แต่ยังคงเนื้อเรื่องและจุดมุ่งหมายไว้เหมือนเดิม บางครั้งอาจจะมีการปรับเสริมเนื้อเรื่อง และบทบาทของตัวละครเข้าไปเพิ่ม อย่าง Final Fantasy เจ็ด ที่เดิมเป็น Turn Based อาร์ พี จี ก็จะเปลี่ยนเป็น Action อาร์ พี จี ตามยุคสมัย หรือจะเป็น Resident Evil สอง Remake ที่เดิมใช้มุมมองแบบกล้องวงจรปิดก็เปลี่ยนมาเป็นมุมมองบุคคลที่ สาม พร้อมปรับปรุงระบบการต่อสู้ใหม่ทั้งหมด ในขณะที่ Reboot เป็นการโละของเดิมเกือบทั้งหมดทิ้งไป ทั้งดีไซน์ โครงเรื่อง และระบบทุกอย่าง จากนั้นก็ทำการตีความและสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ ดี เอ็ม ซี Devil May Cry ที่ทำออกมาได้ดีก็จริง แต่แฟนเกมดันติดใจได้เส้นเรื่องเดิมกับดันเต้ตัวต้นฉบับมากกว่า และ Tomb Raider ฉบับปี สองพันสิบสาม ที่ดีไซน์ตัวละครลาล่าครอฟระบบการเล่น และเรื่องราวการผจญภัยใหม่ทั้งหมด ทำไมค่ายเกมถึงที่จะเลือก remake Remaster เกมเก่า เหตุผลที่หลายๆค่ายพยายามขุดเกมดังในอดีตมาทำการรีเมคหรือว่า Remaster ตรงนี้เราอาจมองได้ว่าเพราะเกมเหล่านี้พิสูจน์มาแล้วว่าเป็นที่ชื่นชอบของผู้เล่น และมีศักยภาพมากพอที่จะการันตียอดขาย และเสียงตอบรับจากฐานแฟนเกมของฉบับดั้งเดิม และว่าที่แฟนเกมหน้าใหม่ ซึ่งอาจจะยังไม่เคยมีโอกาสลองเล่นเกมภาคต้นฉบับ โดยตัวเกมต้นฉบับอาจจะไม่มีโอกาสได้ใส่ไอเดียล้ำๆลงไปอย่างที่ทีมพัฒนาคาดหวัง ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากเทคโนโลยีในช่วงนั้นค่อนข้างมีข้อจำกัด แต่เมื่อมาถึงยุคที่มีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งมีความสามารถมากพอในการทำให้ไอเดียที่ถูกปัดตกไปในตอนแรกกลายเป็นจริงได้ และข้อผิดพลาดที่เคยมีในตัวต้นฉบับก็จะได้รับโอกาสในการแก้ไขใหม่ทั้งหมด อีกทั้งการสื่อสารระหว่างผู้เล่นและทางผู้พัฒนาที่ง่ายกว่าแต่ก่อนทำให้สามารถรับรายงานปัญหาของตัวเกมที่เกิดขึ้น และออก patch แก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ผ่านระบบการสนับสนุนออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆ หลักประกันที่สามารถรับรองได้ว่าการรีเมคหรือ Remaster ครั้งนี้จะไปได้รอด คือเกมดังกล่าวจะต้องเป็นเกมที่โด่งดัง จนเป็นที่รู้จักกันจริงๆ หรือมีเสียงเรียกร้องจากแฟนเกมเข้ามามากพอที่จะการันตีได้ว่าทำมาขายแล้วยังไงก็มีคนซื้อแน่นอน โดยเฉพาะกับแฟนเกมเดนตายของแฟรนไชส์นั้นๆ อีกทั้งผู้พัฒนา ต่างรู้จุดแข็งและจุดด้อยของเกมต้นฉบับอยู่แล้ว จึงทำให้มีการพัฒนาตัวเกมฉบับทำใหม่ มีความเสี่ยงน้อยกว่าการสร้างเกมใหม่ขึ้นมา หรือในอีกกรณีหนึ่งครับ คือทางค่ายเกมหรือผู้สร้างอยากชุบชีวิตเกมที่ตายไปแล้ว ให้กลับมาอีกครั้ง อย่างเช่น Dead Space Version Remake ที่นอกจากปรับปรุงกราฟิกและ gameplay แล้ว ยังมีการเพิ่ม Feature ใหม่ๆ ที่เดิมไม่มีโอกาสเคยใส่เข้าไปอีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับของที่ทำใหม่ต้องเนี้ยบกว่าเดิม เพราะสิ่งที่คอเกมในยุคใหม่คาดหวังนั้น ก็คือคุณภาพที่ดีกว่าต้นฉบับ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและยุคสมัย เพราะเมื่อว่ากันตามสามัญสำนึกคงไม่มีใครอยากซื้อของทำใหม่ แต่ห่วยกว่าเดิมอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับไม่ได้หมายความว่าเมื่อนำเกมมารีเมคหรือ Remaster แล้วมันจะไปรอดได้ทุกเกม บางเกมถ้ารีไม่ไหวก็อย่าฝืน ถ้าให้ยกตัวอย่างของเกมที่ขนาดหยิบมารีเมคหรือว่า Remaster ในยุค Next Gen แล้วยังไปไม่รอด คงไม่มีอะไรชัดเจนไปกว่า GTA The Trilogy The Definitive Edition ของ Rockstar อีกแล้ว ตอนมีข่าวว่าจะมีการนำมา Remaster ไตรภาคในตำนาน ก็ทำเอาแฟนเกมตื่นเต้น จน community แทบแตก แต่พอตัวเกมได้ออกมาวางจำหน่ายจริงๆ ทำเอาแฟนเกมที่เฝ้ารอเกมขโมยรถภาค สาม ในตำนานนี้ ถึงขั้นน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว เพราะตัวเกมที่ออกมานั้นถึงกับรับไม่ได้ ไม่ต้อง Remaster เลยยังจะดีเสียกว่า นอกจากกราฟิกที่พัฒนาขึ้นกับราคาสุดแพงระยับแล้ว คุณภาพที่ได้คือเข้าขั้นงานเผา ไหนจะการเคลื่อนไหวที่ผิดธรรมชาติ เอ ไอ สุดอีหยังวะ gunplay แสนระทม โดยเฉพาะการเล็งเป้าปืนตอนยิง และกองทัพบั๊กที่เยอะพอๆกับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ตอนวางขายใหม่ๆ ความพังพินาศของ GTA ไตรภาคในตำนานฉบับใหม่ ถูกการันตีด้วยคะแนนผู้เล่นบนเว็บไซต์ Metacritic ที่ได้ไปแค่ ศูนย์จุดเก้า คะแนน แม้ผู้เล่นบางคนจะไม่คิดมาก แต่สำหรับบางรายนั้นถึงขั้นรับไม่ได้กันเลยทีเดียวทำให้สุดท้าย Rockstar จำใจถอดเกมออกจาก Rockstar Game Launcher ก่อนที่จะถูกนำกลับมาวางจำหน่ายอีกครั้ง และนั่นทำให้กลายเป็นที่จดจำในฐานะผลงานที่น่าผิดหวังที่สุดของ Rockstar ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นอีกค่ายที่มีผลผลิตงานเกมคุณภาพยอดเยี่ยมมาตลอด จนทำให้แฟนเกมบางส่วนเกิดการตั้งแง่ขึ้นมา เมื่อมีข่าวรีเมคเกม Max Payne สอง ภาคแรก แม้ว่าผู้พัฒนาจะเป็น Remedy ที่รักษาคุณภาพผลงานได้ดีตลอดมา แล้วจำเป็นต้องทุ่มทุนกับการรีเมคหรือ Remaster มากขนาดนั้นไหม ถ้ามองในมุมต่างๆแล้ว การเอาเกมเก่ามารีเมคหรือ Remaster อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีที่นำเสนอตัวเกมที่เคยโด่งดัง ในรูปแบบที่เข้าถึงแฟนเกมรุ่นหลังได้ ซึ่งนอกจากจะช่วยในการขยายฐานแฟนเกม ให้ครอบคลุมในแต่ละ gen แล้ว ยังเป็นวิธีการผลิตผลงานที่ทำได้ง่ายกว่า เพราะมีตัวต้นฉบับและเสียงตอบรับจากเวอร์ชั่นเดิม วางกองเป็นกรณีศึกษาอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง ก็สามารถมองได้ว่านี่เป็นการหมกมุ่นอยู่กับอดีตที่เคยรุ่งเรือง หรือผู้สร้างหมดมุกในการคิดไอเดียเกมใหม่ จนต้องหยิบเกมเก่ากลับมาหากินซ้ำๆ แล้วถ้าเกมที่นำมารีเมคหรือ remaster มีคุณภาพต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ผลที่ตามมาก็คือการปิดประตูตายของแฟรนไชส์ชื่อดังนั้นๆ ไปอีกนานแสนนาน จนกว่าจะมีคนที่มือถึงจริงๆ หยิบมันกลับมาชุบชีวิตอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นไปได้ยากมากๆ ที่จะมีใครกล้ากลับมาลงทุนกับผลงานที่มีชื่อเสียจนกลายเป็นภาพจำของผู้คนไปแล้ว ส่วนคำถามที่ว่าจำเป็นหรือไม่ที่ต้องลงทุนมากมายขนาดนั้น คงตอบได้แค่ว่าถ้าทางค่ายมั่นใจว่าทีมพัฒนาฝีมือถึง มีความคิดสร้างสรรค์และผลงานที่ได้มันต้องปังแน่ๆ ก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องเสียดาย เพราะยังไงก็กำไรแน่ๆ แต่ถ้าเห็นแล้วว่ามาแนวนี้คือเละชัวร์แบบว่าล่มจม คงกวักมือเรียกมาแต่ไกล บอกได้เลยว่าคงไม่แคล้วจบเห่แบบเดียวกับ GTA ไตรภาคของ Rockstar และหลังจากนี้ก็จะมีแต่คนมองหน้า แต่คิดจะ Remaster เกมอะไรขึ้นมาอีก การรีเมคหรือ remaster เกมเก่าๆนั้น บางครั้งก็เปรียบเสมือนการแข่งขันกับเงาของตัวเอง ที่ต้องวัดกันว่าทางผู้พัฒนาและค่ายเกมจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดที่เคยขีดเอาไว้ได้หรือไม่ ยังจะต้องปีนขึ้นไปให้สูงขึ้นไปอีก เพื่อแสดงผลลัพธ์ของประสบการณ์และความสามารถที่นำมาขัดเกลาผลงานเดิมๆให้ดียิ่งขึ้นกว่าที่เป็น อย่างที่คนสมัยก่อนเคยพูดเอาไว้ว่าการชนะที่สะใจที่สุดคือการก้าวข้ามเงาของตัวเอง และนี่คือเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ใน The Feature สำหรับตอนหน้าเราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์ใด เรื่องราวไหนในวงการเกมที่น่าสนใจนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่นเกม Podcast ของเราด้วยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดติดตามเล่นเกมของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีครับ
ASRock เมนบอร์ดและการ์ดจอเพื่อเกมเมอร์และ Overclocker